ดาวเรืองพันธุ์พื้นบ้าน มีพริก เมื่อกี้ก็คือสะเดา เนี่ยสะเดา นี่ทำไว้2 อาทิตย์แล้ว 15 วัน แตกงามดีแล้ว ปลูกได้แล้วนะแบบนี้ เดี๋ยวจะลงปลูกแล้ว อาทิตย์หน้าก็ ปลูกลงปลูกหมดเลย คือไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวเตรียมพื้นที่ได้ก็ ลงปลูกเลย เพราะว่า อ๋อทำถุงเล็กๆถุงเล็กๆเอง เพื่อ สะดวกในการขนย้ายไม่หนัก ดินไม่ต้องหนัก คือเราต้องการแค่ เอาไปใส่ เอาจาก ถุงเพาะชำเนี่ยไปใส่หลุม นี่ก็เก็บใบไม้ด้วยไง ใบไม้มันร่วง มาถึงนี่